เหตุที่เรียกว่าสัตว์ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญที่เรียกว่าสัตว์สัตว์ดังนี้ อันว่าสัตว์มีได้ด้วยเหตุเพียงเท่าไรเล่าพระเจ้าข้า ราทะ ฉันทะราคะนันทิตัณหาใดๆมีอยู่ในรูป เพราะการติดแล้วข้องแล้วในรูปนั้นเพราะฉะนั้นจึงเรียกว่าสัตว์ดังนี้ ราทะ ฉันทะราคะนันทิตัณหาใดๆมีอยู่ในเวทนา เพราะการติดแล้วข้องแล้วในเวทนานั้นเพราะฉะนั้นจึงเรียกว่าสัตว์ดังนี้ ราทะ ฉันทะราคะนันทิตัณหาใดๆมีอยู่ในสัญญา เพราะการติดแล้วข้องแล้วในสัญญานั้นเพราะฉะนั้นจึงเรียกว่าสัตว์ดังนี้ ราทะ ฉันทะราคะนันทิตัณหาใดๆมีอยู่ในสังขารทั้งหลาย เพราะการติดแล้วข้องแล้วในสังขารทั้งหลายนั้นเพราะฉะนั้นจึงเรียกว่าสัตว์ดังนี้ ราทะ ฉันทะราคะนันทิตัณหาใดๆมีอยู่ในวิญญาณ เพราะการติดแล้วข้องแล้วในวิญญาณนั้นเพราะฉะนั้นจึงเรียกว่าสัตว์ดังนี้ ราทะเปรียบเหมือนพวกกุมารน้อยๆหรือกุมารีน้อยๆเล่นเรือนน้อยๆที่ทำด้วยดินอยู่ ตราบใดเขายังมีราคะมีฉันทะมีความรักมีความกระหายมีความเร่าร้อนและมีตัณหา ในเรือนน้อยที่ทำด้วยดินเหล่านั้น ตราบนั้นพวกเด็กน้อยๆนั้นย่อมอาลัยเรือนน้อยที่ทำด้วยดินเหล่านั้น ย่อมอยากเล่น ย่อมอยากมีเรือนน้อยที่ทำด้วยดินเหล่านั้น ย่อมยึดถือเรือนน้อยที่ทำด้วยดินเหล่านั้นว่าเป็นของเราดังนี้ ราทะแต่เมื่อใดพวกกุมารน้อยๆหรือกุมารีน้อยๆเหล่านั้นปราศจากราคะแล้วปราศจากฉันทะแล้ว ปราศจากความรักแล้วปราศจากความกระหายแล้ว ปราศจากความเร่าร้อนแล้วปราศจากตัณหาแล้ว ในเรือนน้อยที่ทำด้วยดินเหล่านั้น ในกาลนั้นพวกเขาย่อมทำเรือนน้อยๆที่ทำด้วยดินเหล่านั้นให้กระจัดกระจายเรี่ยรายเกลื่อนกล่นไป กระทำให้จบการเล่นเสียด้วยมือและเท้าทั้งหลาย อุปมานี้ฉันใด ราทะ อุปไมยก็ฉันนั้น คือแม้พวกเธอทั้งหลายจงเรี่ยรายกระจายออกซึ่งรูป จงขจัดเสียจงทำให้แหลกลาน จงทำให้จบการเล่นอย่างถูกวิธี จงปฏิบัติเพื่อความสิ้นไปแห่งตัณหาเถิด จงเรี่ยรายกระจายออกซึ่งเวทนา จงขจัดเสีย จงทำให้แหลกลาน จงทำให้จบการเล่นอย่างถูกวิธี จงปฏิบัติเพื่อความสิ้นไปแห่งตัณหาเถิด จงเรี่ยรายกระจายออกซึ่งสัญญา จงขจัดเสีย จงทำให้แหลกลาน จงทำให้จบการเล่นอย่างถูกวิธี จงปฏิบัติเพื่อความสิ้นไปแห่งตัณหาเถิด จงเรี่ยรายกระจายออกซึ่งสังขารทั้งหลาย จงขจัดเสีย จงทำให้แหลกลาน จงทำให้จบการเล่นอย่างถูกวิธี จงปฏิบัติเพื่อความสิ้นไปแห่งตัณหาเถิด จงเรี่ยรายกระจายออกซึ่งวิญญาณ จงขจัดเสีย จงทำให้แหลกลาน จงทำให้จบการเล่นอย่างถูกวิธี จงปฏิบัติเพื่อความสิ้นไปแห่งตัณหาเถิด ราทะ เพราะว่าความสิ้นไปแห่งตัณหานั้น คือนิพพาน ดังนี้